ขายอะไรอ่ะ มีคาปูชิโน่ขายไหม โคโบต้าก็ได้มีไหมโคโบเลโซนะ
โกโปสิบใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่สิบครับ อันนี้เจ็ดเลยครับ
พ่อผมมีสิบอยู่อันนึง
อ๋อ อาซื้อตั้งนานแล้วไม่มีเงินซื้ออันใหม่ละ อุ้ยทำไมผู้ป่วยคนนี้ซนจังเลยอ่ะ โอ้โห ไหลมาเป็น ออกมาออกมาออกมา เฮ้สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นบ้านบอลใกล้ๆบ้านเรา ก็คือโลตัสนี่เอง ค่าเข้าเท่าไหร่นะ คนละร้อยแปดสิบบาทใช่ปะ แต่ผู้ปกครองเข้าได้นะ ถ้ามีเด็กมา อ่า
ป้าป้าป้าตามหนูมา
ใช่ โอ้โห มาถึงก็มีเครื่องเล่นเลย เล่นนี้ก่อนก็ได้ อ่าโยน
มาพี่เล่นลูกบอลเก่ง
อ่า
มา
เข้าแล
ไปกัน้ไปกันไป
ว ไป โอ้โห โอ้โห มาไปเลย มันก็กว้างใหญ่ดีเนาะแม่เนาะ ร้อยแปดสิบบาท ประมาณว่าถ้าผู้ปกครอง มีเด็กคนหนึ่งผู้ปกครองก็เข้าได้คนหนึ่งอะแต่ทีนี้พอดีว่ามีโฟล์คฟาร์มก็เลยเข้าได้สองคน อ่าเหรอ โห โอ้โห โดดลงร้อย เดี๋ยวป้าลองโดดถ่ายดิ มา มาโดด มาโดดกับป้าให้โดดสูงกว่ากันเร็ว โฟกโดดกับป้า อ่ะหนึ่งสองสามเอา โอ้ โอ้โอ้โห ฟาร์ม ฟาร์มไม่ไหวหรอก ฟาร์มสู้แรงสั่นป้าไม่ได้หรอก เดี๋ยวป้าจะโดดสูงแล้วนะโฟก โอ้โห โอ้ยป้าล้ม ฮะ อ่ะไปไปไป ตรงนี้ก็เป็นที่โดดดึงๆเนาะ ไป รถมอไซค์ไว้ขับ อ๋อ เป็นที่ขี่รถจักรยาน นี่นักซิ่งมาแล้วฟาร์ม เห็นไหม เดี๋ยวป้าช่วยป้าช่วย เอานักซิ่ง นักซิ่งเรา ไม่ได้เหรอ อ่ะ ลองดูสิ เอาไปแล้ว ไปแล้ว ฟาร์มมา ฟาร์มลองมา
ไม่ได้เลย
หนูยังปั่นไม่ได้ไปนั่ง
อ่ะลองนั่งแล้วปั่นดู
ได้เลยคือ
เอาปั่นนี้ปั่นนี่นี่ปั่นเออไปแรง
เออ
เออเออ
เออนั่นแหละ
ไป
โอ้โหทีนี้ปั่นได้ ระวังน้องนะ จะลองปั่นยัง
ระวังน้องระวังน้อง
อ๋ออ๋ออ๋อระวังน้องเล็กนะ
อ่ะเอาไม่มีจักรยาน
ปาไปกันเราไปคิดเราไปคิดตรงนี้ดิ
ปาปาปา
ขึ้นไปไปตามมา
อ่าปาจะได้ตรง แม่มาด้วย
เออ
เออโอ้โห
เออนี่ไง
โอ้โห
จะลงเหรอ
อ่าไปตรงนี้ก่อนนะฟาร์ม ฟาร์ม โอ้โห แล้วปาจะรอดไปไงวะลูก โอ้โห ช่องแคบ
ฟังฟังไปทางนู้นแล้วแม่ไปไม่ได้นะ
โอ้โหนี่กับดักหนามหนามอันตราย
เออ
เออ
นี่เนี่ยอ้อนี่ก็ได้เดี๋ยวพอปลาปลาเข้าไปแล้วออกตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนมีรูด้วยมีรูด้วยนี่ไง
อ่าปลาเข้าไปปลาเข้าไปแล้วก็ออกออกตรงนี้เดี๋ยวแม่รอตรงนี้ฟัง
ทะลุได้ มา ใจเย็นก่อน มาแล้วอ่ะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อยไหม
โอ้โห
โอ้โห
ได้แป๊บเดียวอ่ะ
แค่แป๊บเดียวตรงไหนอีกอ่ะ
มาเดี๋ยวหนูพาไปที่สุดยอดเลยดีกว่า
หืม
เอา ลองลองไปลองไปตรงนี้ได้ไหม
ป้าไปไม่ได้หรอกต้องเด็กๆแล้วเดี๋ยวลงพอไปฟาร์มเดี๋ยวไปเจอข้างล่างพอฟาร์มไปฟาร์มลงสีขาวลงไปข้างล่างเลยไป
บ๊ายบาย
ปลาไปรอ
ไป อย่างนี้คล่องแคล่วว่องไวมากเลย
โอ้โห
ไปไหนกันแล้วเนาะ โอ้โหมาอีกแล้วครับ ฟาร์มเก็บเอ่อกอดอกมานะกอดอกมาโอ้โห
ไปแล้ว
ไหลมาเป็น ออกมาออกมาออกมาเออโอ้โห
หัว
เร็วมาก
อยู่ไหน
นี่นี่ไปรักษาพยาบาลก่อนเร็ว น้องเป็นอะไรมาไม่รู้ เอ้า
ป้า
คุณหมอใครเป็นผู้ป่วยไปนั่ง
ป้า
เอาแล้ว
ใส่ใส่
เออนอนเตียงนี้ สวัสดีครับอ่านอนไป เป็นอะไรมา เป็นอะไรมาไม่สบายเดี๋ยวคุณหมอ
คุณหมอโฟกจะ
โฟกจะรักษานะ
นั่งนั่งนั่งโฟกนั่งเลย
ถามก่อนเป็นอะไรมา มดกัดบอกมดกัด อุ้ยทำไมผู้ป่วยคนนี้ซนจังเลยอ่ะ เดี๋ยวบอก
ไป
อ่ะ
เลยดีกว่า เออไปไปไปมีร้านอาหารไหม
ทำอะไรอ่ะ ขายอะไรอ่ะ มีคาปูชิโน่ขายไหม เอสเปรสโซ่ก็ได้ โคโบต้าก็ได้มีไหมโคโบต้า เลโซนะ เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่มีไหมมีไหมโคโบต้ามีไหม <laughs> โอ้เด็กสนุกเลย ตรงเนี้ยในนี้ก็จะมีโซนเป็นของหยอดหยอดเหรียญเล่นด้วยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วโซนหยอดเหรียญเล่นเนี่ยเล่นเกมหนึ่งก็จะยี่สิบแล้วใช่ปะ แต่นี้เขามีให้เล่นฟรีเลยมีทั้งบาสมียิงน้ำมีรถแข่งเกมมีให้เล่นเยอะแยะเลย โอ้สามสิบแต้ม โอ้โห อ่าฮะ นู่นนู่นฟาร์มไปไหนแล้วเฮ้ย เฮ้ยฟาร์มลงมาก่อน ฟาร์มลงมา ฟาร์ม ลงมาลงลงลงโบลิ่งมันอยู่นี่ ไปเล่นบอลกับพี่โฟด้วยอ่ะปะ
จะเปิดให้
เออเอ๊ะ กดไอ้นี่ก่อนกดไอ้นี่ก่อน โอ้เอาควบมาควบเอาไม่ควบแล้วเหรออะไรวะเนี่ย นึกว่าจะควบมา เออปีนเขา นี่สไลเดอร์ได้แต่มันชันน่ะ
แต่รู้สึกว่า เอาเราที่มาได้ลอง ลงมา
อ่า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 อันนี้มันค่อนข้างชันนะ วู้โห อ่าด้วยความเชี่ยวชาญและชำนาญการอ่าขึ้นเลยหนึ่งสองสามอึ๊บเออเออเร็ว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  เออ อิวโอ้โหสำเร็จแตะมือ โอ้โห
ฟ้าไปตรงไหนต่อมาดีอุ้ย
โอ้ย อันนี้บ้านบ้านโฟมบ้านโฟม
เออย่า
อ่ะฟ้าพยายามลูก อ๋อนั่นเดินไปละ
เพื่อนเขาเล็กนะ
อ๋อนั่นเดินละ
เขาอยู่สาขา
เอออ๋ออ๋ออ๋อ
เอาฟ้ามา ความตัวเล็กเดี๋ยวก็ตกเอาลูก
มี
เอา
อ่ะมาเดินเดินกันมาสิรอดไหมอ้าวไปแล้วคนหนึ่ง
โกโปรสิบใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่สิบครับอันนี้เจ็ดเลยครับ <laughs> เจ็ดเลยครับ
พ่อผมมีสิบอยู่อันนึง
อ๋ออาซื้อตั้งนานแล้วไม่มีเงินซื้ออันใหม่ละ
เห็นเห็นเข้ามา มีโกโก้สิบเอ็ดแล้ว
ใช่ถูกต้อง โอ้โห เอ้ยเอาต้นกล้าไปเร็วมากโฟกไปดิ โอ้โห จมดำดินโอ้โหดำดินกันไปละ โอ้แต่ละคน ลุกดิฟาร์มลุกได้ไหมอยากรู้จริงๆเลยว่าลุกได้ไหม เออเอ้ยโอ้ยโอ้ผมเผิมฟูไปหมดแล้ว อือหือ
ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าไป
ใช้ได้สไลเดอร์อีกแล้ว โอ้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 จะลุกไหวไหมน่ะบ่อโคลนบ่อโคลน โอ้โห น่า <laughs> น่าจะไม่ไหวเอออ่าเอออ่าเริ่มเออเออ ถึงฝั่งแล้ว น้ำโคลนน้ำโคลน <laughs> โอ้ เออมันขึ้นตรงไหนแล้วลูก อ่าขึ้นไปเลย ใครจะชนะ ใครจะชนะโอ้โหฟาร์มาอย่างซิ่งเลย โอ้โห อ้าวเดี๋ยวพึ่ง วันนี้มาเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมากไหมเหงื่อเปียกเลยฟาร์มเหนื่อยไหม
โป๊กเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วลูก
อ้าวโฟกฟาร์มเป็นไงมาวันนี้เฮ้ยใครนั่นน่ะโอ้เพื่อนนี่เองเพื่อนชื่ออะไรนะ
ต้นกล้า
ต้นกล้าโอเค วันนี้ก็สนุกไหมฟาร์ม ฟาร์มสนุกไหม สนุกนะโอเคงั้นเดี๋ยวงวดหน้าเรามากันใหม่บ๊ายบายนะบ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบาย
เอาจุโอ้โห
กินน้ำหมดเลยเหรอ กินน้ำ
หิวน้ำกันมากเลยเนาะเมื่อกี้ไปเล่นมาเหนื่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่เลย
เลยมาพักที่ขอน้ำเขากินที่ <laughs> เป็นเส้นเนี่ยเดี๋ยวเรากินน้ำเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะแล้วก็ขอน้ำเขากินนี่แหละแล้วเดี๋ยวก็ไปเลย
อ๋อ
โอเคน้ำหมดยัง
หมดแล้ว
น้ำหมดยัง ทุกคนน้ำหมดยัง วันนี้เหนื่อยใช่ไหมไปเร็วหนีเร็วไป